ที่จังหวัดน่านค่ะ มีเหตุการณ์หนุ่มหลอนกัญชา ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนเด็กหญิงวัย สิบห้า ได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่จะต่อยทำร้ายร่างกายตำรวจที่เข้ามาเกลี้ยกล่อม สุดท้ายถูกรวบตัวไปสงบสติอารมณ์ในห้องขัง ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน รวบตัวชายวัย สิบเจ็ด ปี ก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์ ชนเด็กหญิงวัย สิบห้า ปีได้รับบาดเจ็บ บริเวณสี่แยกฟ้าใหม่จังหวัดน่าน จากการสอบปากคำ ชายคนดังกล่าวพูดจาวกวนบ่นว่าอยากตาย ไม่อยากให้คนเข้ามาใกล้ เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อม นอกจากนี้วัยรุ่นชายคนนี้ยังเกิดอาการคุ้มคลั่ง และชกต่อยหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ สุดท้ายถูกนำตัวไปโรงพัก เจ้าหน้าที่พบกัญชาแห้งสองก้อน บรรจุในถุงซิปล็อกในกระเป๋ากางเกง พร้อมยาเส้น กระดาษมวนบุหรี่และไฟแช็ก คาดดูดกัญชาจนเกิดอาการหลอน สำหรับประวัติของหนุ่มรายนี้ พบเคยก่อเหตุกระทืบเพื่อนที่ขับรถมาส่งบ้านโดยไม่ทราบสาเหตุ และกระทืบยายจนแขนหัก รวมทั้งแม่ที่เข้าไปห้าม ก็โดนต่อยทำร้ายร่างกายไปด้วย